ค่ะส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำเรายังคงต้องติดตามนะคะทางพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานถ้าภาคเหนือก็คือแม่น้ำยมล่าสุดที่สุโขทัยนะคะเขาก็มีการสร้างพนังกั้นน้ำแต่ว่ายังมีบางจุดที่ยังสร้างไม่เสร็จต้องใช้บิ๊กแบ็กกว่า หนึ่งหมื่น ใบในการปิดกั้นแต่ก็เห็นมีรายงานนะคะว่าน้ำเริ่มซึมมาบ้างแล้วส่วนถ้าเป็นอีสานแม่น้ำโขงค่ะล่าสุดส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังนะคะเพราะว่าน้ำกลายเป็นสองสีและทำให้ปลานอกตายกว่าห้าตันนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องรอปัจจัยที่จะเป็นการชี้วัดว่าน้ำจะเพิ่มระดับมากน้อยขนาดไหนกับพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการออกประกาศเตือนฉบับที่เก้าว่าพายุนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนในวันนี้แล้วก็จะส่งผลให้วันนี้และวันพรุ่งนี้ของประเทศไทยได้รับผลกระทบนั่นก็คือจะมีปริมาณฝนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะตกมากหนักมากนะคะ ทางด้านของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทางด้านของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็ได้สั่งการให้พื้นที่เฝ้าระวังรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ตามแผนที่ที่ได้เห็นด้านหน้าของเราทั้งสามคนแบบนี้ค่ะ ที่ขึ้นเป็นสีแดงนะคะ คือต้องเฝ้าระวังค่ะ แบ่งเป็นภาคเหนือ สิบสาม จังหวัด แล้วก็ภาคอีสานอีก สิบหก จังหวัดค่ะ
ค่ะส่วนภาคใต้เรื่องของฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรด้วยกันเรือเล็กนั้นงดออกจากฝั่งยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก็คือวันอาทิตย์นะคะส่วนสถานการณ์ในน้ำโขงนั้นลดระดับลงแต่ว่ายังคงเฝ้าระวังอยู่ค่ะแต่ว่าเกิดปรากฏการณ์หนึ่งน่าสนใจมากๆทั้งสองท่านคะเมื่อน้ำโขงแบ่งเป็นสองสีจะสวยงามขนาดไหนไปชมภาพพร้อมกันค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้ำโขงเป็นสองสีนะคะคือภาพมุมสูงแม่น้ำสองสีที่ปากน้ำไซยบุรีนะคะที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมมีความสวยงามตามธรรมชาติโดยในช่วงที่แม่น้ำโขงหนุนสูงจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเนื่องจากว่าเป็นจุดบรรจบระหว่างลำน้ำสงครามบรรจบกับแม่น้ำโขงในลักษณะสามเหลี่ยมค่ะซึ่งส่วนสีแดงเนี่ยนะคะก็คือแม่น้ำโขงและสีเขียวคือลำน้ำสงครามขณะที่ระดับน้ำโขงล่าสุดนะคะห่างจากจุดวิกฤตประมาณสามเมตรป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเกรงว่าหากฝนตกติดต่อกันนานหลายชั่วโมงอาจจะเกิดน้ำป่าไหลลงจากเทือกเขาภูลังกาเข้าท่วมหมู่บ้านในช่วงกลางดึกพร้อมกับเฝ้าระวังชุมชนใกล้แม่น้ำสงครามซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักด้วยค่ะ ไปต่อกันที่หนองคายนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำโขงเริ่มที่จะลดลงแล้วค่ะแต่ก็ยังสูงเกินสิบเมตรโดยยังมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องเนื่องจากว่าระดับน้ำโขงที่เชียงคานจังหวัดเลยเริ่มลดลงเช่นกันส่วนลานอเนกประสงค์ที่ชุมชนหายโศกภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่ถูกน้ำโขงเอ่อเข้าท่วมตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วนะคะเหลือเพียงแค่โคลนตมซึ่งทางเทศบาลเมืองหนองคายจะเข้าทำความสะอาดต่อไป โดยทางจังหวัดหนองคายเริ่มมีฝนตกตั้งแต่เช้ามืดแต่ว่ายังไม่รุนแรงค่ะ
ไปดูกันที่บึงกาฬบ้างนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในแม่น้ำโขงเร่งนำปลาขึ้นมาขายก่อนกำหนดหลังน้ำโขงสูงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงขุ่นปลาเริ่มน็อกตายจำนวนมากเจ้าของกระชังปลารายหนึ่งระบุว่า สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปลาตายไปกว่า ห้า ตันแล้วเสียหายรวมกว่า สี่แสน บาทล่าสุดระดับน้ำโขงที่บึงกาฬลดลงต่ำกว่าเมื่อวาน สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนที่ภาคเหนือนะคะจังหวัดพิจิตรบริเวณประตูระบายน้ำบ้านแหลมยางอำเภอเมืองมีน้ำไหลรุนแรงมาจากแม่น้ำเพชรบูรณ์ก่อนจะไหลลงไปสู่แม่น้ำน่านทำให้บริเวณนี้มีปลาน้ำจืดหลายชนิดชาวบ้านจึงใช้โอกาสนี้แหละค่ะมาจับปลากันนะคะแต่ละวันก็จับได้คนละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านของโครงการชลประทานยมน่านนะคะยืนยันว่ามวลน้ำที่หลากมายังพิษณุโลกยังไม่น่าเป็นกังวลเพราะว่าปริมาณน้ำเริ่มน้อยลงแต่ว่าเป็นห่วงฝนที่จะตกในช่วงวันที่
ฝั่ง
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ขณะที่ชาวนาในพื้นที่บ้านแม่ระหันซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำได้เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำยมแล้วค่ะหวั่นว่าน้ำเหนือแล้วก็ฝนที่ตกลงมาจะทำให้ข้าวเสียหาย
ฝั่งจีนเจอกับพายุไต้ฝุ่นเตี้ยนหมู่พัดถล่มภาคใต้เมื่อวานที่ผ่านมานะคะอิทธิพลของพายุก็ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันทั้งที่มณฑลกวางตุ้งเกาะไหหลำซ้ำเติมภัยน้ำท่วมที่เพิ่งคลี่คลายไปได้ไม่นานขณะที่ทางการเองประกาศเตือนภัยระดับสีแดงและสั่งระงับการขนส่งสาธารณะในบางพื้นที่แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายล่าสุดพายุก็เคลื่อนตัวพัดถล่มพื้นที่ทางตอนกลางของเวียดนามไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งผลพวงจากพายุก็ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมไปตลอดสุดสัปดาห์นี้และพายุนั้นจะส่งผลกระทบต่อไปยังสปป.ลาวด้วยค่ะฝั่งของสิงคโปร์คุณผู้ชมต้องดูภาพนี้ค่ะเปิดเผยภาพของพายุทอร์นาโดลูกใหญ่พัดเข้าชายฝั่งนะคะระดับภาพความคมชัด เอช ดี เลยค่ะเห็นภาพคมชัดถึงความรุนแรงของพายุค่อยๆพัดอย่างรุนแรงเรื่อยๆยาวนานถึงสิบนาทีด้วยกันก่อนที่พายุจะเคลื่อนตัวไปทางขวาอ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวไปท่ามกลางความตื่นเต้นของผู้ที่บันทึกภาพนะคะแต่ไม่มีรายงานความเสียหายผู้เสียชีวิตนะคะมีเพียงรถยนต์แล้วก็บ้านเรือนเสียหายเล็กน้อยค่ะ